9 ประโยคที่คุณควรได้อ่านสักครั้งในชีวิต 1. อย่าให้น้ำลายราคาถูกมาทำลายความฝันราคาแพง 2. อย่าปล่อยให้ความสุขของเราขึ้นอยู่กับคนอื่น 3. มันก็แค่วันที่แย่ๆ ไม่ใช่ชีวิตที่แย่ 4. อย่าร้องไห้เพราะมันจบ แต่จงยิ้มเพราะมันกำลังจะเริ่มต้นใหม่ 5. เมื่อคุณเขียนเรื่องราวของตัวเอง อย่าให้คนอื่นมาจับปากกา 6. อย่าไปเสียใจกับสิ่งที่คุณได้ตัดสินใจไปแล้ว 7. เพียงเพราะว่าคุณทำมันยังไม่สำเร็จ ไม่ได้แปลว่าคุณทำไม่ได้ 8. อย่าจุดไฟเผาตัวเอง เพื่อให้คนอื่นอบอุ่น 9. จงขอบคุณทุกคนที่เข้ามาในชีวิต คนดีให้ความสุข คนไม่ดีให้ประสบการณ์